นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านและก็เพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ พอดีว่าจะมาบอก แนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อ เพื่อนช่างเจออาการหรืออยากซ่อมนะครับ เจออาการนี้นะครับ โดยอาการนี้คือยังไง ก็คือ IPM ตัวนี้นะครับ มันช็อตอยู่นะครับ ถ้าเกิดมันช็อต เรา ถ้าเกิดว่า มันเปิดไม่ติด ถอดปลั๊กแล้วก็ถอดบอร์ดอย่างนี้ออกมาเลยนะครับผม อย่าไปเสียบปลั๊กนานๆนะครับ เดี๋ยว มันมีควันขึ้นนะครับ ก็คือ ถอดปลั๊กแล้วก็เอามาเสียบ แล้วก็ต้องผ่านหลอดโหลดด้วยนะครับ ผ่านหลอดโหลดด้วยนะครับ ผ่านหลอดที่ช่างกบเคยลงให้ดูนะครับ เป็นหลอดโหลด หลอดผ่านนะครับ หลอดผ่าน ถ้าเสียบปลั๊กปุ๊บ แค่เปิดยังไม่ทันเปิด ปุ่ม พวกนี้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ผ่านหลอดนะครับ เปิดขึ้นมาหลอดมันจะสว่างเลยนะครับ ก็คือ IPM ตัวนี้มันช็อตอยู่นะครับ แล้วก็ ตัดขานะครับ ตัดฝั่งไหนก็ได้นะครับ เอา ผ่าบอร์ดก่อนนะครับ ผ่าบอร์ดแล้วก็เอาตัดขาเหมือนช่างกบเคยตัดนะครับ ตัดและทีละขา คือเอาออกมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ตัดเงี้ยนะครับ แล้วถ้าช็อตแบบนี้พอเอา ขาตัดขามันออกหมดนะครับ แล้วก็เอาตัว IPM มาดู มาหงายท้องดูนะครับ ถ้ามันช็อต ถ้ามันดำอย่างงี้ มันดำมันไหม้นะครับ หรือไหม้แบบนี้นะครับ นี่ ไหม้แบบนี้นะครับ ก็คือ บอกได้เลยว่าอย่างอื่นช็อตแน่นอนนะครับ ถ้าไหม้ขนาดนี้นะครับ บางบอร์ดก็อาจจะไม่ช็อต แต่บางบอร์ดก็ช็อตนะครับ แล้วแต่เราก็อย่าเสี่ยงเอา IPM เข้าไปใส่นะครับผม เพราะว่าเราต้องเช็คอย่างอื่นด้วยนะครับ วิธีเช็คง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยว ให้ดู นะครับ เข้าไปดูใกล้ๆ ใกล้ๆหน่อยนะครับ วิธีเช็คนะครับ ก็มีไฟ 5 โวลต์ แล้วก็ไฟ 15 โวลต์นะครับ ที่เราต้องเช็คก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ช่างกบเช็คไปแล้ว เดี๋ยวจะมาบอกขา แล้วก็ดู Data Sheet ก็ได้นะครับว่า Data Sheet IC SIM 6822M นะครับ ว่า ไฟ 15 โวลต์ แล้วก็ไฟ 5 โวลต์ มันเข้าขาไหน มันจะมีขา 17 ขา 17 นะครับขา 17 กับขา 5 นะครับไฟ 15 หรือ 16 โวลต์ แล้วก็ขา 4 ไฟ 5 โวลต์แล้วก็วัดถัดมาจะมี 5 โวลต์ถ้ามี 5 โวลต์ หรือ 17 หรือ 16 โวลต์นะครับ ก็คือ ใช้ได้นะครับไฟมาปกติก็คือชุด switching มันทำงาน พอเราถอด IC ตัวนี้ไม่ว่าจะถอดแบบไหนก็ช่างขอให้ IC มันหลุดออกมานะครับเราเสียบปลั๊กแล้วก็ on ได้ถ้า on ติดก็คือชุด ปุ่มกดไม่เสีย แล้วก็แผง นี่ 50% ส่วนปุ่มกดนี่คือไม่เสียแน่นอนถ้ามันติดนะครับ ไฟมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ไฟขึ้นตรงนี้ที่หนึ่งนี่ตรงนี้นะครับสีแดงตรงนี้ก็คือปกตินะครับ อันดับที่2เรามาเช็คไฟปกติแล้วอันดับที่2เราก็มาเช็คในส่วนของ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน อันนี้ช่างกบลอง test ลองเช็คแล้วนะครับว่ามันมีตัวไหนเสีย เดี๋ยวก็เลยมาลงคลิปให้เพื่อนช่างได้ดูนะครับ มันมีจุดเสียนิดนึงนะครับผม อย่างที่2เราก็มาวัดเลยนะครับ มันจะมี สัญญาณ low กับสัญญาณ high นะครับ ชุดละ3จุด ชุดละ3จุดนะครับ low 3 high 3นะครับ สัญญาณมันจะเป็นสี่เหลี่ยมบางทีก็ไม่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วแต่ duty cycle มันเร็วมันช้านะครับนั่นแหละเป็นพันพูดง่ายๆว่าเป็นพัน วิธีการวัดก็จับ R ตรงนี้นะครับ R ground 300นะครับ แล้วก็วัด ฝั่ง low ก่อน low มันจะมีขา7ขา8ขา9นะครับดูความต้านทานนะครับที่มันปกติ7 8 9 ฝั่ง low มันปกตินะครับแต่ว่า high ไอบอร์ดตัวนี้ high สัญญาณ high ผิดปกติก็คือ13 14 15มาดูความต้านทานนะครับ5 6 7 7นะครับได้กี่ได้เท่าไหร่ 36K นะครับ8 36K 9 36K นะครับเท่ากันก็คือ7 8 9 36K เท่ากัน จะเท่าไหร่ก็ช่างนะครับจะเป็น 40K หรือ 47K แล้วแต่นะครับขอให้มันได้เท่ากันนะครับ3ขานี้ก็คือฝั่ง low นะมาดูฝั่ง high นะครับฝั่ง high จะมีขา 13 14 15 13 53K 14 โอ้ 203K 15 15 นี่ 0.9 เมกนะครับถือว่าผิดปกตินะครับในส่วนนี้นะครับแต่ช่างกบไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของใช้มิเตอร์ช่างกบจะมาใช้ Component Tester ให้ดูนะครับว่ามัน สัญญาณสัญลักษณ์มันเป็นยังไงนะครับ คือ ขา 7 ขา 8 ขา 9 36K ใช่ไหมขา 13 14 15 ก็ต้องได้ 36K เหมือนกันนะครับคาดเคลื่อนนิดนึงอาจจะ 36.7.8 แล้วแต่นะหรือ 37 ใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะมาวัดให้ดู ว่าใช้ Component Tester วัดมันได้ลักษณะยังไง ได้แบบไหนนะครับ จะมาวัดให้ดู จริงๆใช้ Component Tester วัดนะครับมันจะชัวร์ที่สุดนะครับ อาจจะไกลนิดนึงนะครับ ไกลนิดนึง เอาใกล้ๆก็ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูนะครับ Component Tester เวลาเราวัดอ่ะมันจะ คือความละเอียดมันเยอะ บางทีเราใช้มิเตอร์มันผิดเพี้ยนนะครับมันผิดเพี้ยน อันนี้ช่างกบ เอามิเตอร์มาวัดให้ดูด้วยนะครับว่ามันขึ้นแบบไหนนะครับ ค่ามันต้องเท่ากันทั้ง6ขานะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง low ฝั่ง high นะครับก่อนจะใส่ IPM นะครับผมเราต้องวัดจุดนี้ก่อนสำคัญ หรือจะวัดสัญญาณก่อนก็ได้ช่างกบวัดสัญญาณก่อนแล้ว สัญญาณมันเพี้ยนไงก็เลยต้องมาเช็คแบบนี้ ว่ามันเข้าถึง IC อย่างอื่นไหม IC CPU พวกนี้ไหม ช่างกบจะเทียบ ground มาดู curve นะครับหรือสัญลักษณ์ ขา 7นะครับนี่ขา 7 ได้แบบนี้ ขา 8 ก็ได้แบบนี้นะครับขา 9 ก็ได้แบบนี้นะครับได้เหมือนกันเลย มาดูขาที่ 13 นะครับ13 เห็นไหมครับ ผิดเพี้ยนเลย 14 ก็ผิดเพี้ยน 15 ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ ผิดเพี้ยนเลยนะครับผม คืออย่างนี้คือผิดปกตินะครับผิดปกติมาดูบอร์ดดีเอาเดี๋ยวช่างกบจะให้ดูบอร์ดดี บอร์ดที่ดีนะครับบอร์ดที่มัน ชุดนี้ไม่เสียนะครับ บอร์ดที่มันดีอยู่แล้วนะครับมาดูเทียบให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นอย่างที่ช่างกบพูดหรือเปล่านะครับ ดูกันนะครับ ก็วัดเหมือนเดิมนะครับเทียบนี้ขา7นะครับนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 ขา7นะครับ ขา8นะครับเห็นไหมเหมือนกันขา9นะครับอันนี้ฝั่ง low นะครับ7 8 9เดี๋ยวขา13 9 10 11 12 13ขา13ฝั่ง high 13เห็นไหมเหมือนกัน14เห็นไหม14 15เห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันกับฝั่ง low เลยนะครับในหันฝั่ง high เหมือนกันเลยเดะเลยมาดูว่ามีตัวมิเตอร์นะครับ ตัวมิเตอร์นะครับ บางท่านบางคนเพื่อนช่างบางคนจะไม่มี ไอ้นี่ ไม่มี component นะจะมาวัดด้วยมิเตอร์นะครับมาดูกันนะครับ มาดูนะครับ ขา7นะ1 2 3 4 5 6 7นี่ขา7เท่าไหร่ 36K ขา8 36K ขา9 36K 9 10 11 12 13 ขา3ขา13เห็นไหมฝั่ง high นะ13 14 15ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้วัดผิดอันนี้13นะครับ13 36 14ก็36 15นี่15ก็36นะครับ 36K เหมือนกับขา ฝั่งโลก็คือ7 8 9นี่7 8 9นี่ 36K เหมือนกันนะครับมันจะได้เท่ากันเลยนะครับผมถ้าเป็นตัวนี้ component ก็ได้เหมือนกัน นะครับ component ก็ได้เหมือนกันนี่ มาดู component นะครับ ก็จะได้เท่ากันนะครับได้รูปเคลิ้มรูปสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7นี่7ก็ได้อย่างนี้8 9ได้10 11 12 13 13ก็ได้อย่างนี้นะครับฝั่ง high 14ก็ได้เหมือนกัน15นี่ก็ได้แบบนี้นะครับมันต้องได้ รูปสัญลักษณ์หรือ รูปแบบที่มันขึ้นแบบนี้นะครับใน component นะครับส่วนมิเตอร์ก็ได้ต้องได้ถ้าได้ 37K ก็ต้องได้ 37K เท่ากันแต่จะเป็นต่างจุดแค่นั้นนิดเดียวนะครับ ก็คือมันช็อตตรงไหนนะครับมาดู มาไล่ดู มันแล้วแต่บอร์ดนะครับแล้วแต่บอร์ด เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไอ้บอร์ดนี้เพื่อนช่างสังเกตไหมนะครับ บอร์ดนี้มันจะมี R 200 โอห์มนะครับนี่ R 200 โอห์ม นี่ครับ นี่ก็ R 200 โอห์มนี่ชุด low ชุด high นี่200 โอห์มนะครับ201 201 ก็คือ200 โอห์มนะครับ ถ้า20200 นี่ก็คือ20 โอห์มนะครับอันนี้ R พวกนี้มันขาดนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ตัวนี้จะอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับตัวนี้จะอยู่อีกจุดหนึ่ง นี่ อันนี้ ตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มีนะฮะนี่ ขานะครับตรงนี้ไม่มีมันจะอยู่ตรงนี้นี่ครับนี่เห็นไหมครับ นี่3ชุดเลย ฝั่งโลฝั่งไฮนะครับนี่ไงมันอยู่ตรงนี้มาวัดกันว่าขา R ตัวไหน3ชุดไหนขาไหนมันขาดไอ R ตัวไหนมันขาดนะครับนี่มันจะมีอยู่501 502 503 504 515 506นี่ครับ มาดูกัน ว่าจุดไหนมันขาดจุดไหนมันขาดนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนไปมันจะทำงานไหมทำงานครับ ถ้า R ตัวนี้มันใช้ได้มันไม่ขาดนะครับ เดี๋ยว มาดูกันนะครับ ว่า R ในส่วน R ตัวไหนมันขาด 501 502 503 504 505 506 นี่ครับ เอา 501 ก่อนนะครับ ตัวนี้ขาดไหม 200 โอห์มนะครับ เห็นไหมครับ มันได้ 0.8K ตัวนี้ตัวที่ 2 502 นี่ไงครับ 200 โอห์ม เห็นไหม ตัวนี้เท่าไหร่ นี่ไง อันนี้ก็ขาดครับ 5.6K ตัวนี้ขาดไหม ตัวนี้ได้ 200K ไอ้200 โอห์ม โทษทีครับ อันนี้ขาดไหม อันนี้ก็ขาดได้ 156K 165K ตัวนี้ขาดไหม อันนี้ 199 ก็คือ 200 โอห์มแหละครับ ขาด 3 ตัวนะครับ เหมือนกับที่เราวัดตัวนี้เลย มันเพี้ยนนะครับ มันเพี้ยน ช่างกบจะเปลี่ยน เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ หา R มาใส่ อันนี้เป็น อะไหล่สำหรับสำรองนะครับ ช่างกบจะถอด R ตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอถอดแป๊บหนึ่งครับผม ขอถอดแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผม มาวัดดูนะครับ ตัวที่ 1 198 ตัวที่ 2 ก็ 198 200ละครับ ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 นะครับ มาดูในส่วนของ ตรงนี้นะค่าความต้านทาน มันจะได้เท่ากันไหม วัดขา 7 นะครับ 7 8 9 7 36 8 36 9เดี๋ยวมาดู 10 13 14 15 36ไหม13 14 15 นี่เห็นไหมได้แล้วนะครับ 36 37 ไม่เป็นไรครับ เกินกันนิดเดียวนี่ บางทีมันจะขึ้นเป็นเมกนะครับ ไม่รู้ว่ามันขึ้นมันมีค่า C ด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรขอให้มันเท่ากันนะครับ ขอให้มันเท่ากัน ช่างมันนะครับ ขอให้เราวัดเริ่มแรกบางทีเราวัดไปมันขึ้นเป็นเมก <laughs> ขึ้นอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่า ชัวร์ที่สุดช่างกบจะใช้เป็น component นะครับ component เนี่ยจะชัวร์ นะครับ ขอให้สัญลักษณ์ component น่ะขอให้ไอตัวสัญลักษณ์ เขาเรียกว่าตัวเคลิ้มนะครับ เท่ากันให้มันได้เท่ากันก็จบแล้วนะครับ มาดู ดูตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ช่างกบจะวัดให้ดูเทียบ ground นะครับ ตัวนี้จะ 100% เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าวัดนะครับ มันจะไม่ผิดเพี้ยนเหมือนมิเตอร์ ดูขาที่ 7นะ7 8 9นะ7นี่จะได้แบบนี้8ก็ได้แบบนี้9ก็ได้แบบนี้ฝั่ง low นะครับ13นี่เห็นไหมได้เหมือนกันเลย เปลี่ยน R แล้ว14 15เห็นไหมครับได้แล้วได้เหมือนกันเดะเลย เปลี่ยน R แล้วจะได้เหมือนกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เอา ตัวเดี๋ยววิธีอีกวิธีหนึ่งมาวัดนะครับ ใช้มิเตอร์จะวัดไม่ได้นะครับ ใช้มิเตอร์จะวัดไม่ได้ ช่างกบวัดแล้วนะก่อนที่จะเข้า R ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้า R ตรงนี้ หาซื้อกันเลยครับ มาทำ Component Tester 1,000 กว่าบาทเองตัวนี้นะครับ1,000 กว่าบาทเองไม่แพงนะครับ เดี๋ยวมิเตอร์ออก ก่อนที่จะใส่ R นะครับ ว่ามันมีปัญหาไหม นี่จุดนี้ นี่จุดนี้จุดนี้ รูตรงบนนี่ข้างบนนี่ครับ เดี๋ยวช่างกบจะวัดก่อนที่จะใส่ R ว่ามันได้ค่ามันไหม มันได้ สัญลักษณ์แบบ รูปแบบสัญลักษณ์หรือเคลิ้มตัวนี้ นะครับ มันเหมือนกันไหมทั้ง6ชุด low 3 high 3นี่ตัวนี้ ก่อนเข้า R นะครับนี่ก่อนเข้า R 1 2 3 4เหมือนกันเดะเลย 5 6 แสดงว่าต้นๆคำสั่งมานะครับพันไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนเปลี่ยนแค่ R นะครับกับ IC IPM โอเคครับ ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ คงต้องจบคลิปนะครับ มีแค่นี้แหละ ทิปเล็กๆน้อยๆแนวทางการตรวจวัดตรวจเช็คนะครับ ก็หา IC IPM มาเปลี่ยนกันแค่นี้แหละครับ คือใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันช็อตเราก็ถอด IC IPM ก่อนนะครับ ถอดแล้วปุ๊บ เอาตัวนี้มาต่อนะครับ ไฟมันไม่ลุกแล้วไฟไม่มีแสงสว่างขึ้นมาแล้ว ปกติเสียบปุ๊บไฟมีแสงสว่างขึ้นมาทันที ถ้า IPM มันช็อต เราถอด IPM ออกแล้วเราหัก IPM ออกนะครับ ดูว่า IPM มันแตกมันมีรอยไหม้ไหม ถ้ามีรอยไหม้เราก็มาเช็คแบบนี้ แต่ถ้าไม่มี เราก็เช็คได้ไม่มีปัญหานะครับ หรือว่าอยากจะเช็คให้มันละเอียดนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ใส่ IPM แบบพลาดไป เผื่อมันช็อตอะไรนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ฝากไว้แค่นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่างกบนะครับ เพื่อ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ คลิปแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มากไม่มายครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้สำหรับเพื่อนช่าง ที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับ อาจจะ เจอปัญหานะครับ ก็ดูคลิปช่างกบได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม